98 บาทอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วตรงนี้ทำอะไร เป็นชื่อคอร์สของเราก็ได้ สมมติเราจะใส่เป็นชื่อคอร์สออนไลน์ 98 บาท คำว่าบาทมันเกินเราก็ตัดออกก็ได้ แล้วก็เอาออกก็ได้นะคะ มันแค่ใช้นิ้วสไลด์ไปสไลด์มาแค่นั้นเองอ่ะสมมุติว่าเราพอใจแบบนี้อ่ะตรงนี้เอาก่อนตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นเลข 98 โอเคนะคะ ถ้ามันเล็กไปเราก็ขยาย ใช้ที่แตกต่างจากเนี้ย สมมุติเราจะเอาอันนี้แหละ แต่เราขอแตกต่างอ่ะรายการข่าว อันนี้เป็นแบบเอาใหม่เดี๋ยวเราเลือกแบบก่อน มาแล้วนะคะ รายการข่าวสารสี มันต้องบันทึกแล้วสิมันถึงจะสอนวิธีการยำด้วยนะคะ อยากกินยำไหม ยาก <laughs>